ลูกนกกระแตแต้แวดครับผม แม่มันร้องอยู่ตรงนู้น ครับวิ่งไปแล้วครับผม วิ่งไปแล้วไปแล้วครับไปหาแม่แล้ว มีนู่น2ตัว3ตัวครับผม มี3ตัว ปล่อยให้แม่ครับ ไปครับผม ไว้ปล่อยให้แม่เข้ามาเอา ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่30ครับ30 เมษายน เห็นผึ้งลงเอาน้ำครับผม นี่ครับลงเอาตรงนี้เลย ทั้งผึ้งทั้งมิมครับผม ผึ้งลงกินน้ำอากาศร้อนๆหาแหล่งน้ำครับผม เดี๋ยวซูมให้ดูไปแล้วครับไปแล้วครับกำลังวนไปครับ เดี๋ยวมาใหม่ครับผม มิมเต็มเลยผึ้งมาอีกแล้วครับผม นะครับ นะครับมาอีกแล้ว อากาศร้อนๆตามแหล่งน้ำครับผม ทั้งผึ้งทั้งมิม ขออยู่ห่างๆหน่อยครับเดี๋ยวผึ้งตื่นครับผม ได้แค่ซูมดูครับ ดูว่ามีไปกี่ทาง แต่ลงอย่างนี้น่าจะ ทางเดียวแหละว่าครับลงไม่กี่ตัว ไปแล้วครับไปแล้ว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 วืด ไปพุ่มนู้น ไปครับผมเดี๋ยวไปเดินดูตามพุ่มนู้นเลย ที่รถผมจอดตรงนู้น เดินดูตามพุ่มเลยครับ ไปอีกแล้วครับผม ครับเพื่อนๆเจอแล้วครับผม ตามตัวกินน้ำเจอแล้วครับ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับเพื่อน ข้างบนครับผม ตัวกินน้ำตามตัวกินน้ำ ตามตัวกินน้ำครับผม เดี๋ยวซูมให้ดูเพื่อน ครับ พอเห็นอยู่ ย้อนแสงหน่อยครับผม หารูก่อนครับ หารูไทยก่อน ครับผม ไปครับผมทำครบก่อน ครับเพื่อนๆขึ้นมาแล้วครับผม นี่ไง หลังแรกครับผมวันที่30 เมษายนครับ หมดก็เยอะครับผม หมดแดง ไปครับผมจุดครบ ไปเพื่อนๆพอได้อยู่ครับ โอเคครับผม ใส่ตัวอ่อนไปประมาณสักโลครับผม ตั้งกล้องครับ สวยอยู่ นี่ครับ ตัดครับ ถุงใหม่ครับผมทุกครั้งครับผมแค่พับขึ้นมาไม่ได้เอาขึ้นมาเป็นแพ็คครับ อย่ามโนว่าเป็นถุงเก่าครับผม ถุงเก่าเอาไปต้องเอามีดกรีดอยู่ดีครับไม่ได้ใช้หรอก เวลาใส่น้ำผึ้ง มดกัดครับเพื่อน เกสรอย่างเยอะเลยครับ ปล่อยแม่เขาก่อนครับ พอได้อยู่เพื่อน พอได้สะสมไป ครับ ปล่อยไว้ก็ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวลงก่อนครับเพื่อน อยากลงไม่ได้ครับ เก็บมีดก่อน เก็บมีดเก็บเกสรก่อน เกสรก่อนครับ โอ้มดเยอะ ไปเพื่อนๆลงครับผม ครับเพื่อนๆเหมือนเดิมครับผม จุ่มน้ำ ดับครบดับไฟเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวนั่งดูใต้ต้นสักพักครับ เดี๋ยวผมเดินไปดูมิ้มก่อนเลาะข้างคลองนี่ระหว่างดูขี้ไฟครับผมรอดูขี้ไฟ นี่ครับมีมันตอมเยอะอยู่ นั่งดูก่อนว่ามันไปทางไหน มิ้มครับผมเพื่อน หัวน้ำขาวโบ๊ะเลยครับ หัวน้ำปิดตาขาวโบ๊ะเลยตัดครับผม หัวน้ำปิดตาขาวโบ๊ะเลยครับผม มิม ขอเก็บก่อนครับผม เพื่อน มิมหลังนี้รังเบลอเลยครับ นี่ครับ โอ้แต่หัวน้ำทำไมไม่โตเนี่ย รังเบลอเลย โอ้บินสวนมาเลยครับ ดูครับผม รังเบลเลอร์เลยแต่หัวน้ำนิดเดียว โอ้ นี่ครับรังเดี๋ยวไปผูกไว้ครับผม นิดเดียว เขียวครับผม